สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย สอง รายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้านะคะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ เป็นสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลาง คันนี้เป็นตัวนูนนะคะ ลูกค้าจากอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าจากอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แวะมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรานะคะ เป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่เอาล้อนะคะสำหรับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สินค้าที่ร้านจะเปิดเช็คทำสีทุกคันเลยนะคะ สินค้าที่ร้านจะเปิดเช็คทำสีทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า ร้านเราของเรานะคะ ตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับร้านของเรานะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ กับโครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ส่วนคันที่สองนะคะ เป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนเหมือนกันนะคะ ลูกค้าจากอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มาอุดหนุนพร้อมชุดแปลงลูกเตะนะคะ อุดหนุนเป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวนูนนะคะ แล้วก็เป็นเพิ่มเงินเป็นชุดลูกเตะนะชุดแปลงลูกเตะนะคะ ลูกค้านี่นะคะ เป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวนูนนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะคะ ลูกค้าจากอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่นะคะ เป็นชุดแปลงลูกเตะนะคะ ครบชุดเลยนะคะ สนใจสินค้าที่ร้านนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ลูกค้า ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ จากทั้งอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ลูกค้าจากลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ จังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ